สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ อาหารให้กับหลานของเรานั่นเองนะคะ อันดับแรกเราก็จะเอายำยำช้างน้อยมาต้มนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องจะกินมาม่านะคะ
恥ずかしくなる
แล้วก็เทน้ำลงไปเลยนะคะ
だんだん嬉しくなる。
หลังจากนั้นเราก็จะนำไปเวฟเลยนะคะ เสียบปลั๊กแล้วก็ปิดแล้วก็มาปรับเวลาเป็น 2 นาทีครึ่งนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของร้านเราเอง แล้วก็รอเวลาไปเรื่อยๆเลยนะคะ
細くなる。だんだん可愛くなる。だんだん好きでゆく。
หลังจากที่ได้แล้วเราก็นำออกมาเลยนะคะ ถามว่าไม่ร้อนหรอ ก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะคะ เทน้ำออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตักใส่จานใส่ถ้วยอะไรพวกนี้นะคะ นี่แล้วก็คนๆนะคะ แล้วก็ใส่ผงไปนิดนึงก็พอนะคะ ให้มันพอได้รสชาติเนาะ แล้วก็คนๆนะคะ ก็จะได้แล้วมาม่าง่ายๆค่ะ ไม่แนะนำให้เด็กๆกินบ่อยนะคะ